สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สูตรชุดนี้ มาสามตัวบน สองชุดเท่านั้น งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ลองมาตามอีกหน่อยนะครับในชุดนี้นะครับ ก่อนชม สูตรนี้ มาสามตัวบนสองชุดเท่านั้น โปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณยิ่งครับ คุณครับก็หลายแนวทางนะครับซึ่ง สำหรับในงวดนี้นะครับก็คงจะไม่เท่าไหร่นะครับคุณครับที่ให้ไปบ้างแล้วนะครับคุณครับก็เพียงสามสี่ชุดเท่านั้นเองนะครับถึงจะลงไปหลายคลิปวิดีโอนะครับก็ ชุดตัวนี้นะครับบางท่านอยากจะตามก็ลองลองดูนะครับลองเอาไปทำดูนะครับเนี่ยเราใช้ครั้งที่สี่นะครับของเลขหลังมาทำนะครับมันก็ได้แบบนี้นะครับมันก็ถูกมาตลอดนะครับ ภายในระยะ สามสี่ งวดนี้นะครับมันยังไม่พลาดของเขาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับอย่างนี้นะครับตัวนี้มันจะไม่มีเก้าแปดครั้งเดียวนะครับมันออกที่สามแปดแปดนะครับสามแปดแปดแล้วก็มาตัวนี้นะครับได้ศูนย์เก้าตรงๆนะครับงวดที่แล้วอ่าสามสองแต่ไม่ได้ตรงนะครับเอาห้าตัวนี้นะครับเพราะเลขที่เราทำได้มันเป็นคู่ของเขานะครับคือคู่งวดที่แล้วมันห้าสองวันนี้คู่มันเรียงนะครับ ถ้ามันเรียงตัวนี้ให้เราก็ดีสิครับเปลี่ยนมันสองหนึ่งเลยนะครับหรือหนึ่งสองอย่างนั้นนะครับแล้วก็ฟันไปตัวนี้เพราะว่าสี่กับห้ามันชนกันนะครับเป็นที่สี่นะครับอย่างเช่นตัวตัวนี้ไม่ชนนะครับมันตัวหนึ่งมันเก้ากับสองตัวหนึ่งมันศูนย์กับห้านะครับมันก็ออกห้าสองนะครับแค่สองสูตรแค่นี้นะครับแต่งวดนี้มันชนที่สี่แล้วนะครับเราก็แปลกมากนะครับเลขนะครับมันจะมาสูตรนี้หรือไปอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ดูนะครับคุณครับก็ผ่านไปนะครับ สำหรับ อีกนะครับสูตรนี้ก็คือสูตรเมื่อสักครู่นี้แหละครับก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับมันตัวเดียวกันนะครับแต่นี่เราใช้เลขสไลด์ตัวนี้ไงครับสามตัวนี้นะครับเราคิดว่าสามมันจะอยู่หรือเปล่าแต่ตัวนี้มันสี่มันมาชนกันแบบนี้นะครับมันจะมาหรือไม่นะครับแต่ตัวนี้มันสามตัวเดียวอย่างเงี้ยสามแล้วสามอีกอ่าแปดเก้าสามสามอย่างเงี้ยนะครับก็เขาวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับคุณครับก็อย่าไป พึ่งจริงจังอะไรเลยนะครับความจริงจังแน่นอนก็ต้องคือสูตรอมตะสี่สิบประตูของเรานั่นแหละครับคุณครับ นั่นแหละของแท้แน่นอนเลยนะครับมันเป็นสูตรอมตะถ้าเขามีบนล่างเมื่อไหร่แล้วเราก็จะได้มา <laughs> นะครับ เซอร์เวย์กันเลยนะครับคุณครับ สูตรตัวนี้นะครับที่ลงไปงวดที่แล้วเราก็ยังปันใจเก้าก็สบายใจไปแล้วนะครับเพราะเก้าเราลงไปแล้วนะครับว่าเก้ากับสามมันยังมากับอะไรนะครับอย่างเช่นเนี่ยมันเลขมันแปลกไหมครับอย่างเงี้ยนะครับเราถูกตลอดนะครับไม่พลาดเลยนะครับคือใช้หน่วยสิบตัวนี้นะครับอาจารย์ดึงออกมาอาจารย์ถูกทุกงวดเลยครับแต่พองวดที่แล้วเนี่ยเรา คุยสักแป๊บแป๊บเดียวนะครับหายเลยนะครับตัวนี้กลับไปอยู่นู่นนะหลักร้อยอีกนะครับเออแปลกเลยนะครับมันแปลกจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับมันสามห้าสองแล้วจับสามห้าก็ไปจับสามห้าหกไปยังไงครับมันไม่ได้เพราะเลขมันต้องถูกแบบนั้นคือหน่วยสิบนะอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยหกนะครับหกสามเห็นไหมครับเนี่ยหกสามหน่วยสิบนะครับเก้าเห็นไหมครับเนี่ยศูนย์เก้าเราเอาสองตัวเนี่ยนะครับมาดึงออกไปแล้วเหลือเลขแปดตัวที่ผมทำทุกงวดผมถูกทุกงวดนะครับแต่งวดที่แล้วก็ชวดเลยนะครับก็พูดจริงๆนะครับพูดด้วยความใจจริงนะครับเนี่ยเจ็ดกับสามนะครับมันก็ออกเจ็ดเก้าเห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับและตัวนี้ศูนย์กับห้าเห็นไหมครับมันก็ยังออกศูนย์ศูนย์เลยนะครับ อ่ามาจนถึงนี่นะครับเนี่ยสามกับเจ็ดเราเอาสามมันไม่ออกไปอยู่หลักร้อยนะครับแต่เราก็ยังถูกเจ็ดเจ็ดใช่ไหมครับนี่คือเราจับ ไปเลยนะครับคือปูพรมมาไว้นะครับงวดนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยแปดกับสี่เนี่ยแปดไปอยู่หลักร้อยสี่เราก็ต้องเจออยู่แล้วนะครับก็คือมีเก้าสี่นะครับเลขที่เหลือนะครับห้านะครับเนี่ยตัวเนี้ยไปอยู่หลักร้อยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับมันแปลกมันประหลาดพอมาถึงตัวนี้ยิ่งนั่นเลยนะครับไปกัน แรกสุดกูแต่ตรงนี้จับถูกนะครับห้าหกสามนะครับเพราะเราคิดว่า ห้ามันอยู่ในหน่วยสิบไงครับเพราะเราจับเช็คเช็คเลขอย่างเงี้ยนะครับแท้แล้วเขาขึ้นไปหลักร้อยอย่างเงี้ยนะครับเราก็งวดนั้นก็ถูกแค่ โต๊ดนะครับสลับหลักแล้วมาตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลยไหมครับเนี่ยแปดก็อยู่ในหลักสิบ สองก็อยู่ในหลักสิบนะครับแปดก็อยู่ในหลักสิบหน่วยด้วยนะครับและงวดนี้ก็ศูนย์อยู่ในหลักสิบ หลักสิบเลยนะครับคือศูนย์เก้ามางวดที่แล้วสาม กับเก้านะครับก็คือชวดเลยนะครับก็ไปอยู่ในหลักร้อยงวดนี้สามกับเก้านะครับก็ให้ไปแล้วนะครับในครับในสูตรตัวนี้นะครับทีนี้นะครับเราจะเอาสูตรนี้มาก็ยังไม่พลาดเนี่ยตัวเก้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดเขาไปล่างนะครับเดี๋ยวเราก็จะเสียดายนะครับกับสูตรตัวตัวที่เราจะทำแล้วก็เคยทำลงคลิปไปให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูใหม่นะครับว่ามันเป็นตัวไหนนะครับคุณครับเพราะคู่ของเขามันออกอย่างนั้นจริงๆนะครับ อสองชุดเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครับก็ลองมาติดตามดูหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับก็เลขแค่อ่าหกงวดนะครับหกงวดนะครับงวดนั้นออกที่ห้าหกสามนะครับเราบวกเพิ่มนะครับเนี่ยหกแปดเจ็ดเราทำมาแบบนี้นะครับจนถึงงวดนี้นะครับคืออ่าตัวนี้นะครับมันมันมันหลุดครั้งเดียวมันเลขมันออกเบิ้ลนะครับออกหกเจ็ดแปดแล้วก็มาดูนะครับทางวิ่งของเขาทีนี้สองตัวมาตัวแล้วมันจะได้คู่สามตัวของเขาทันทีทุกงวดเลยนะครับ เกิดเขาหลบสูตรนั้นนะครับมาออกสูตรนี้เก้าลงล่างมันจะมาแบบนั้นหรือไม่นะครับถ้าเกิดเก้ามันมาล่างนะครับ ก็ลองดูนะครับคุณครับมาตามกันดูนะครับตัวนี้เราจะเดินมาประมาณ เจ็ด เจ็ดตัว แปดตัวนะครับเป็นเลขวิ่งนะครับอย่างเช่นเราบวกเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยก็ได้หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่านะครับเนี่ยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับอ่าเป็นเลขวิ่งนะครับเจ็ดตัว ตัวที่เจ็ดนะครับตัวที่เจ็ดตัวนี้มันจะออกเบิ้ลนะครับมันแถมด้วยนะครับคือมันแถมที่ เลขแปดด้วยนะครับออกหก แปด เจ็ดนะครับแต่สำหรับสูตรตัวนี้เราจะใช้ตัวนี้มาบังคับไงครับก็คือเลขเนี่ยมันเข้ามากพร้อมกันเลยนะครับเข้าพร้อมกันกับเหมือนเช่นที่ทำให้ดูใน ชุดเก้า นะครับมันห้า หก เจ็ดนะครับมันออกตัวหนึ่งยังไม่พลาดเลยนะครับเกิดเราไปเอาเก้าเกิดเก้าเขาไม่มานะครับเกิดไปไปล่างเพราะมันเคยออกล่างที่อาจารย์ทำให้ดูเลยนะครับทีนี้เราจะใช้หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับคืองวดนั้นงวดที่ออกตัวนี้นะครับหลักแสนหลักหมื่นมันก็คือเจ็ดห้านะครับ แสนกับหมื่นเจ็ดห้าอย่างเงี้ยนะครับระวังไว้ทุกงวดเลยนะครับ งวดถัดมามันแสนหมื่นหก นะครับเนี่ยแสนหมื่นมันหกนะครับงวดถัดมา สอง หกนะครับแสนกับหมื่น งวดถัดมานะครับมันสองหนึ่ง แสนหมื่นแล้วก็งวดที่แล้วนะครับมันสองห้า สองห้าหนึ่งนะครับเราตัดออกไปแล้วก็แค่แสนหมื่นมางวดนี้มันห้าห้านะครับห้าห้านะครับแสนหมื่น อ่านะครับเนี่ยเราวางหนึ่งสองเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเลขเอ่อแบบชนิดง่ายๆนะครับคุณครับมันก็ถูกมาตลอดเลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คลองบนมาตลอดเลยนะครับยังไม่ไปล่างเลยนะครับในสูตรตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้หนึ่งสองครับแหมไปเขียนสองก่อนเลยนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับตัวนี้ เข้าใจตรงกันนะครับอ่าตัวนี้เราคิดไว้ก่อนก็ได้นะครับสามกับแปดอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลืมไปนะครับอ่าทำไว้แบบนี้เลยหนึ่งสองนะครับ อ่าตัวนี้ก็หนึ่งสอง หนึ่งสองวันนี้นะครับขอให้เขาอยู่ในสูตรนี้นะครับสูตรใดสูตรหนึ่งที่เราทำออกไปนี่นะครับคุณครับก็หวังอย่างยิ่งเลยนะครับอ่าแล้วมาดูนะครับงวดแรกได้อะไรครับเนี่ย แปด กับเจ็ดเนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยอย่างน้อยเราไม่ถูกสามตัวมันก็ถูกสองตัวนะครับมันออกที่ หก แปด เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยหก แปด เจ็ด เนี่ยเห็นไหมครับมันอย่างเงี้ยนะครับเลขมันยังไม่พลาดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จึงหันมาหาอ่าสูตรนี้นะครับมันมีแค่งวดนี้ไม่ไม่หลายสูตรด้วยนะครับเลขมันชนกันนะครับมันก็เออมันก็เข้าท่าหน่อยนะครับแล้วมาดูงวดถัดมานะครับเราใช้ตัวนี้เป็นตัวบรรทัดยืนนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสองเป็นตัววิ่งเนี่ยมันออกตัวนี้เห็นไหมครับสองเนี่ยนะครับเนี่ยมันออกหน่วยสิบ สองอ่านะครับแล้วก็มาดูตัวนี้เราได้อะไรครับ เราได้เจ็ด กับแปดเนี่ยนะครับแล้วจับยังไงก็ถูกนะครับเนี่ยเราจับสอง เจ็ด สอง แปดนะครับมันก็ถูกในตัวนี้นะครับก็เขียนไว้เลยนะครับ ปากกาแดงมาวงครับ มันอยู่ในใกล้ๆกันเนี่ยเราไม่เอานะครับเราเอาตัวนี้เป็นตัวยืนนะครับเพราะเราล็อกเลขเราทำเลขเนี่ยมันจะได้ไม่สับสนนะครับคุณครับมันจะได้ไม่สับสนบางครั้งมันอยู่ติดกันอย่างเงี้ยเรายังไม่เอาเลยนะครับอาจารย์ไม่เอานะครับมันออกตัวนี้นะครับสอง สอง เจ็ดนะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับนี่เราทำเราเขียนตัวนี้พลาดไปแล้วมันได้สามกับแปดเลยนะครับ พอใช้หนึ่ง สองนะครับ สูตรทุกแนวนะครับคุณครับจงมั่นใจได้เลยนะครับว่าการคำนวณการคิด เราได้อะไรครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยคุณครับเนี่ยตัวบรรทัดของเราเนี่ยนะครับบางครั้งมันอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันยืนเข้าไปนะครับตัวนี้เราสามใช่ไหมเนี่ยเรางวดนั้นแล้วก็จับนะครับจับไปจับมานะครับมันก็ยังไม่ถูกนะครับคือเราได้แปดแปดแล้วแล้วยังจับพลาดนะครับทั้งได้สามสามอีกสูตรหนึ่งมันได้สามสามเลยนะครับเราก็ไปเอาอะไรนะครับแปดได้แค่แปดแปดนะครับมันมันไม่ได้เอาแปดสี่แปดแปดเนี่ยตัวนี้นะครับมันก็โหนขึ้นมาแค่ตัวเดียวเองนะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับครั้งเดียวนะครับครั้งเดียว อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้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 ดูทางวิ่งของของตัวเลขว่ามันมาชนิดไหนนะครับเพราะตัวนี้นะครับมันมันบังคับตัวไหนครับเขายังไม่ออกงวดนั้นนะงวดนี้นะครับสี่ตัวนี้อาจารย์คิดว่ามันออกเพราะมันเคยหลุดแล้วมันมันชอบอย่างนั้นนะครับเนี่ยเนี่ยเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยมันบังคับด้วยตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยบังคับด้วยตัวนี้นะครับเนี่ยบังคับด้วยเจ็ดงวดที่แล้วเนี่ยนะครับงวดที่ออกเนี่ยอ่า สามแปดแปดเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็บังคับด้วยตัวล่างเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยจงสังเกตอย่างนี้นะครับคุณครับเนี่ยอย่าหาว่าอาจารย์สอนเลยนะครับเพราะอาจารย์ใช้เลขมา <laughs> นะครับคุณครับมันก็อาจจะเป็น ตัวต้นแบบให้กับท่านบ้างก็ได้นะครับ มันอย่างนี้นะครับมันใช้ตัวบังคับตัวนี้นะครับแล้วไปจับสามสี่แปดเขาก็ไม่ออกก็ออกแค่สองตัวนะครับก็ออกที่สามแปดแปดนะครับโอ้ยังไม่ได้เขียนเลยนะครับตัวนี้สองสองเจ็ด อ่านะครับก็คงจะ <laughs> นะครับ สอง สอง เจ็ด ตัวนี้ก็ สาม แปด แปดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วคู่ของเรายังไม่ผิดด้วยครับตัวที่ที่เราทำไปนะครับคุณครับมันก็น่าน่าจับตานะครับสำหรับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดนี้นะครับตัวนี้เราได้อะไรครับแล้วเขาจะมาตัวตัวเดิมแล้วคอยดูนะครับ เราได้เจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดเนี่ยเจ็ดเนี่ยมันบังคับตัวไหนครับเดี๋ยวดูนะครับถึงไม่บังคับตัวล่างนะครับมันก็ยังบังคับตัวหนึ่งจนได้ของเขานะครับ เจ็ด นะดูนะครับอะไรครับ แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง อ่าสอง สองคือตัวนี้นะครับสามนะครับอ่าเรานับให้ได้นะครับนับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้มันหนขึ้นไปเฉยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมครับเนี่ยสามนะครับตัวนี้ก็คือสาม สามเนี่ยมันบังคับเลยนะครับเนี่ยบังคับทีนี้เราจะมาจับเจ็ดสามก็ได้นะครับทีนี้เราต้องจับศูนย์สามทั้งเจ็ดสามทั้งศูนย์สามใช่ไหมครับเลขมันก็เริ่มเกาะคู่นะครับ เกาะคู่แล้วนะครับมันเกาะคู่แล้วก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยศูนย์เนี่ยมากับสามอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับศูนย์มากับสามนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับถ้าเราไปพึ่งสูตรนั้นของเราเราถูกเลยนะครับอ่างวดนั้นอ่ะมันได้เก้ากับเก้ากับหกนะครับมันก็เอาตัวนี้มาเอาเก้ากับหกมาเสียบมันก็ถูกเลยนะครับแต่งวดนี้มันเก้ากับสามเนี่ยเราก็นะครับ <laughs> กลัวมันจะไปล่างไงครับเพราะไปเจอสูตรห้าเก้าครับแล้วก็ไปไม่เป็นเลยนะครับก็คิดว่ามันมันไม่เคยผิดแต่ห้าหกเจ็ดนะครับมันออกแน่นอนนะครับก็เลยเอามาประกบกับตัวนี้เพราะไปจับหลายสูตรแล้วนะครับมันห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอยู่อย่างเงี้ยนะครับอ่าเกิดเข้ามาสองตัวขึ้นมานะครับคุณครับ <laughs> ก็อาจารย์ก็ปรารภอยู่แล้วในคลิปที่แล้วอ่าแล้วก็มาดูงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ งวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับอ่าตัวนี้มันออก อะไรครับสามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้านะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดเพิ่งผ่านไปนะครับ เราได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยสังเกตนะครับเนี่ยเนี่ยมันเริ่มเกาะคู่กันนะครับ สามสี่ห้าเราไปจับตัวนั้นเข้านะครับงวดนี้ตัวนั้นนะหกแปดสี่นะครับจากก็ยังเสียวอยู่เลยนะครับอ่าตัวนี้ได้อะไรครับดูนะครับ สาม กับเจ็ดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับทั้งทั้งที่สามเนี่ยมันอยู่ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันดึงไว้เลยนะครับดึงลังเอาไว้เลยนะเจ็ดตัวนี้มันไม่มันทั้งทั้งที่เจ็ดอยู่ตัวเนี้ยมันหน้าเราเราก็สังเกตว่าต้องเป็นเจ็ดห้าแน่อะไรแน่ที่ไหนได้นะครับเขาก็ไม่ออกตัวนั้นให้เรานะครับเขาก็ออก สองตัวมาตัวมันก็ออกจริงๆนะครับมันก็ออกที่สองอีกเห็นไหมครับเนี่ยเพราะเขาคู่สองห้าเนี่ยนะครับ สังเกต สังเกตดีๆนะครับเนี่ยสองห้าใช่ไหมครับเนี่ยสองห้าเนี่ยเราได้สองห้าแล้วเนี่ยเราเอาสามกับเจ็ดขึ้นไปเสียบนะครับมันก็อ่านะครับถูกหวยนะครับ มีโชคแล้วนะครับแต่แล้วเราก็ไปนะครับไปหลงสูตรตัวนั้นกันอย่างมากก็เลยไม่ต้องคิดสูตรอื่นเลยนะครับได้สี่แปดหกนะครับคุณครับก็ไม่จ้องเลยนะครับไม่หันมาหานี่เลยก็ทำไว้สามหกห้าตัวเดียวนะครับคิดว่าจะมาในล็อตนี้นะครับมันก็ไม่มา อ่าอย่างงวดนี้นะครับมันห้ากับหกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยห้ากับหกเนี่ยนะครับเนี่ยจากก็จับไปห้าเก้านะครับก็คิดว่าเขาอาจจะไปเข้าล็อกอย่างตัวนั้นแต่พอมาเช็คละเอียดจริงๆแล้วถ้าหากว่าห้าเก้ามันลงล่างไปทั้งชุดของเราสูตรตัวนั้นนะครับถ้าคู่มันผิดนะครับพูดทั้งคู่ยังไม่ผิดแล้วก็อ่านะครับมันก็ต้องออกอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ห้าเก้าหรือก็เก้าห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่แล้วมันจะมาหรือไม่แล้วก็เราก็มาดูเช็คสูตรนี้ดูนะครับที่เราทำเนี่ยนะครับ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดนี่นะครับคุณครับเราได้อะไรครับ หนึ่ง สอง สามเนี่ยสังเกตดูนะครับเนี่ยสี่มันเป็นตัววิ่งใช่ไหมครับมันก็เข้าคู่กับตัวนี้พอดีนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยหนึ่งมันวิ่งขึ้นมาตัวนี้แล้วนะครับนี่ครับมันก็ออกได้แต่เลขเขาไม่จำกัดลงนะครับคุณครับในทรงเหลี่ยมแล้วมาดูตัวล่างของเราแล้วได้อะไรครับ ได้หก กับเจ็ดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยทีเนี้ยเจ็ดมันเป็นตัวดึงเนี่ยนะครับเจ็ดมันเป็นตัวดึงแบบพวกเนี้ยดึงเห็นไหมสามดึงเห็นไหมครับเนี่ยเราก็คิดว่าคงจะเป็นเจ็ดนะครับถ้าเป็นเจ็ดนะครับมันก็คงจะเข้าเอ่อเราเข้าทางเรานะครับเพราะเราได้สี่ เจ็ดอย่างนี้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับเนี่ยสี่ เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย สี่ เจ็ดอ่านะครับหรือจะสี่ หกอ่านะครับก็เอาไว้หน่อยนะครับอาจารย์ก็จับไปแล้วนะครับสองชุดอ่าให้ให้ให้คุณคุณดูย้อนสูตรเดิมของเราอ่านะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันแบบเดียวกันนะครับสูตรตัวนี้ก็คือสูตรตัวที่เราทำเดี๋ยวนี้นะครับแต่นี่เราขยายมาหกงวดให้ท่านได้เห็นทางวิ่งของตัวเลขนะครับนี่เราแค่สี่งวดใช่ไหมครับเนี่ยมันเริ่มมาเกาะคู่กันแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยทีเนี้ยห้ากับหกตัวนี้ไงครับที่อาจารย์ไปไม่ถูกเลยนะครับเนี่ยห้ากับหกอ่าทีเนี้ยถ้าห้ามันมานะครับแล้วมันเอาสี่ตัวนี้มาเล่นด้วยกันเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่เข้ามาซ่อนอยู่ไว้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมันซ่อนอยู่ตัวนี้เราก็ใช้แบบนี้เลยนะครับใช้โค้ดสองสองเห็นไหมครับมันก็จะตรงตรงตัวของเขาถึงเราไม่ใช้โค้ดเราเดินมามันก็ตัวที่สองตัวที่สามเหมือนกันนะครับมันก็เลยใช้ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับเลขงวดนี้นะครับก็ถ้าหากตัวตรงเขามันห้า เจ็ด สี่ใช่ไหมครับที่มันเคยออกตัวนี้นะครับเนี่ยสามหลักร้อยแล้วก็ห้า สองงวดนี้มันก็ต้องห้าแล้วก็เจ็ด สี่อย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นเลขที่อ่านะครับเราก็ อ่านะครับก็ให้ท่านได้ดูนะครับทางวิ่งของเขานะครับมันเอามาซ่อนไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วเลขมันซ่อนไว้นะครับในตัวนี้ อ่านะครับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย อ่าแล้วท่านก็มาดูไอ้เลขที่เราใช้อ่าหลักอะไรครับ อ่าตัวนั้นนะมันก่อคู่กันงวดนี้มันมันเหมือนกันไม่มีผิดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเรียงเบอร์หน่อยนะครับเรียงเบอร์ ครับหยิบมาหรือเปล่านะครับเนี่ย เลขเขาซ่อนไว้ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันอะไรนะครับเนี่ยมันสามห้าสองเหมือนกันเลยนะครับอ่าทีนี้เราใช้ตัวไหนครับตัวนี้ที่มันถูกมาจากนี่เลยได้ห้า หก เจ็ดใช่ไหมครับที่ให้ดูไปเมื่อเมื่อวานนะครับในคลิปที่แล้วนะครับทีนี้เราจะใช้นี่เห็นไหมครับเนี่ยสองเห็นไหมครับเนี่ยสองนะครับเนี่ยสองกับหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยสองกับหนึ่งนะครับร้อยสิบเข้าเนี่ยนะครับอ่าร้อยกับเราตัดหลักสิบออกเอาหลักหน่วยนี่นะครับเนี่ยจากนี่มาเลยนะครับงวดนี้มันห้า หก เจ็ดเราก็เอางวดนี้หนึ่งกับสี่เนี่ยนะครับเราลองมาตั้งตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตั้งตรงนี้เลยนะครับให้เห็นเลยนะครับเนี่ยสองอะไรครับ สองกับหนึ่งนะครับงวดนี้มันหนึ่งกับสี่นะครับถ้ามันยังเป็นล็อกนี้นะครับเนี่ยเลขนะครับมันยังเป็นล็อกนี้นะครับเนี่ยเลขเขาซ่อนอยู่หมดในในในที่เดียวกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัวนี้เราได้อะไรนะครับ อ่าสองกับหนึ่งมันก็ต้องสามใช่ไหมครับสามเลยเนี่ยสามเห็นไหมครับสามเลยนะครับตัวเนี้ยมันห้าเลยเห็นไหมครับเนี่ยถ้ามันมาแบบนี้นะครับเลขมันคนละแนวเห็นไหมครับเนี่ยมันสามอยู่นี่ห้าเขาซ่อนไว้นี่แล้วเลขเราเดินมามันจะตรงกันได้ยังไงครับดูนะครับ สาม สี่เนี่ยห้าเห็นไหมครับเนี่ยสามมากับห้า ห้ามากับอะไรครับหก เจ็ดเนี่ยนะครับเนี่ยห้ามากับเจ็ดอย่างเงี้ยแล้วตัวสุดท้ายอะไรครับ ก็คือตรงๆอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยสาม ห้าแล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันชนตรงๆแบบนี้เลยนะครับงวดนี้ก็ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมครับเนี่ยมันมาแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับก็ขอให้สูตรนี้นะครับก็ตรงนะครับ ให้คุณคุณนะครับได้มีโชคกันบ้างนะครับคุณครับ ให้มีโชคกันบ้างนะครับแล้วมันก็ติดตัวบนแล้วด้วยนะครับเนี่ยห้ากับหกนะครับมันมาตัวหนึ่งนะครับก็กันหกไว้นิดนะครับเพราะหกมันมันอยู่ตัวกลางแล้วนะครับเราก็คิดว่าพอหกเขาแทนเก้านะครับเพราะเลขตัวนี้เราเจ็ดนะมันบังคับตัวนี้นะครับมันดึงตัวนี้นะครับอย่างที่ได้เอ่อ ได้ให้คุณรู้ว่าเลขตัวบังคับของมันเป็นแบบนี้นะครับก็คงจะนะครับอาจจะได้โชคกันนะครับกับสำหรับสูตรนี้นะครับถ้าว่าเลขเขายังไม่ปีนเกลียวไม่ไม่หนีล็อกของเรานะครับมันเกิดความมั่นใจแบบนี้นะครับคุณครับมันก็ <laughs> ให้มันออกตรงๆแบบนี้ด้วยนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับนะครับเป็นขวัญตาเป็นขวัญใจ <laughs> นะครับเอ่ออะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอแหละครับคุณครับ เอ่อนะครับ อาจารย์ก็ต้องขอโทษนะครับว่า นักปราชญ์ก็ยังรู้พังนะครับมันพลั้งจริงๆทั้งๆที่งวดที่แล้วเราก็ได้ห้าสองอยู่แล้วงวดนี้คู่ของเขาก็ห้าสี่อยู่แล้วนะครับห้าสี่แต่มัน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 เป็นปีนปีนเกลียวกันนะครับหรือมันจะเจ็ดห้าสี่แต่ยังไงเราก็ถูกสามตัวนะครับ เอ่อเราก็ดีใจแล้วนะครับถึงจะไปถูกแบบไอ้นั่นนะครับสลาก เอ็น สาม เขาอะนะครับเขาก็จ่ายเงินเราตลอดนะครับเอ่อนะครับก็ ยังยังไงก็นะครับหากยังไม่ถูกอกถูกใจยังไม่แน่นอนใจนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับคุณครับเพราะสูตรทุกสูตรนะครับแนวทุกแนวนี่เรายังมีนะครับแล้วเราก็ยังรอความหวังว่าถ้าเขามีเลขนะครับแบบบนล่างให้แล้วในวันนั้นนะครับท่านจะได้เห็นชุดสี่สิบสองตัวของเรานะครับแผงลิตรตลอดกาลเลยนะครับเพราะเลขนะเรายิ่งได้อย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเราสบายเลยนะครับเนี่ยคือเราตัดออกไปเลยสมมติว่าเราได้วิ่งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างสองกับสามมันมาตัวหนึ่งอะไรอย่างถ้าเอาสูตรนี้นะครับสูตรนี้เนี่ยหกกับเจ็ดอย่างเงี้ยหนึ่งกับสองอ่าแต่ตัวเราก็สังเกตว่าตัวล่างนี่มันออกตลอดอย่างเงี้ยมันออกมากกว่าตัวที่มันกระโดดขึ้นไปอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเราก็ได้แล้วเนี่ยเราก็ตัดออกมาเลยจากสี่สิบสองตัวของเราก็เหลือประมาณแค่อ่ายี่สิบเศษๆเท่านั้นเองนะครับยี่สิบตัวเราใส่เบิ้ลไปหมดนะครับคือใส่ตองเจ็ด เจ็ดอะไรเราใส่ให้หมดเลยนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับคุณครับเราก็มีโอกาสมีโชค ถึงแม้ว่าเราจะไม่ มากนะครับแต่เราก็ไม่ต้องเสียทุนเราก็มี การแบบยังไงครับแบบมีโชคนิดหน่อยก็ยังดีดีกว่าที่เราจะนะครับ เสี่ยงไปแล้วมันก็ไม่ถูกแล้วก็ไม่อะไรเลยก็กังวลนะครับคุณครับอันนั้นคือเราจะเสี่ยงโชคกันแบบไม่ต้องกังวลนะครับแบบนั้นนะครับแต่เราตอนนี้ยังไม่ได้นะครับก็ยังไม่มีโอกาสแล้วครับยังไม่มีเพราะเราขอตัวเดียวถ้าขอตัวเดียวไปเข้าชุดสองร้อยกว่าตัวของเรานู่นนะครับมันไม่ใช่น้อยๆอันนั้นนะถ้าพลาดเราพลาดเลยแล้วเราก็เสียเงินทีเดียวมันก็เยอะเลยใช่ไหมครับให้ดูให้ให้ชมกันเป็นขวัญตามาหลายครั้งหลายคลิปแล้วนะครับว่าเราคงจะได้มีโอกาสได้ใช้สักครั้งละครับคุณครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงใช้เวลามาพอประมาณนะครับก็คงจะ สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็ขอให้คุณคุณนะครับไปไหนมาไหนก็โปรดระมัดระวังนะครับตอนนี้ฟ้าแรงนะครับพายุนี่โอ้โหนะครับขับรถ ระวังจริงๆนะครับเมื่อวานนะครับก็ <laughs> เห็นเห็นจะๆเลยนะครับเลี้ยวเข้าปั๊มนะครับมาก็นะครับ ก็นั่นแหละครับคุณครับมันก็เกิดการสูญเสีย ยังไงก็โปรดระมัดระวังก็แล้วกันนะครับคุณครับ สวัสดีขอบคุณครับ